ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ กองทัพอากาศจะมีกิจกรรมที่สำคัญอยู่กิจกรรมหนึ่ง ซึ่งผมอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านได้รับฟังและเข้าร่วมในกิจกรรมดังกล่าวครับ กิจกรรมที่ผมได้กล่าวถึงนี้ ก็คือกิจกรรมประมูลพระพุทธศาสดาประชานาถจำลอง ซึ่งกองทัพอากาศได้จัดสร้างขึ้น จำนวน สิบห้า องค์ และ ทุกองค์นั้นถือเป็นพระพุทธศาสดาประชานาถจำลอง ที่มีรหัสเลข ที่ถือว่าเป็นเลขมงคล ทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น เลขหนึ่ง เลขแปด เลขเก้า อย่างนี้เป็นต้นครับ วัตถุประสงค์ของการจัดการประมูลนี้ ก็เพราะกองทัพอากาศต้องการ เงินเพื่อมาสมทบทุนเข้าสู่ มูลนิธิที่สำคัญของกองทัพอากาศ สาม มูลนิธิ กล่าวคือ มูลนิธินภาธิปัตย์ เพื่อการศึกษาของข้าราชการชั้นผู้น้อย มูลนิธิ เจ็ดห้าสอง เพื่อการศึกษา ของนักเรียนในเรืออากาศ และมูลนิธิ พระมหาธาตุเจดีย์ณพระเมธนีดล ณพพลภูมิสิริ เพื่อการทำนุบำรุงพระมหาธาตุเจดีย์ทั้งสององค์ดังกล่าวครับ ผมขอกล่าวถึงพระพุทธศาสดาประชานาถสักเล็กน้อย พระพุทธศาสดาประชานาถ ได้สร้างขึ้น ในสมัยของพลอากาศเอกมานัสวงศ์วาทในโอกาสครบ หนึ่งร้อย ปีการทิวงคตของจอมพลสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถ กรมหลวงพิษณุโลกประชานาถ ซึ่งถือเป็นพระบิดาแห่งกองทัพอากาศ พระพุทธศาสดาประชานาถนั้นถือเป็นพระพุทธรูปที่ มีความสำคัญ ของกองทัพอากาศ และนอกจากจะมีความสำคัญ ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งด้วย ความศักดิ์สิทธิ์ย่อมเกิดมาจาก พิธี ต่างๆในระหว่างการสร้าง พระพุทธคุณ ความตั้งใจทั้งพิธีการพิธีกรรมต่างๆ ก็จะ นำมาซึ่งความศักดิ์สิทธิ์โดยตรง แต่สำหรับผมหากว่ามีคนถาม ว่าผมมีความ รู้สึกศรัทธา พระพุทธศาสดาประชานาถ ผมได้พบกับความมหัศจรรย์หลายอย่าง ไม่ว่าจะ ในระหว่างการสร้างพระพุทธศาสดาประชานาถ ที่เหมือนกับไม่มีทางเป็นไปได้ ไม่มีทางสำเร็จ แต่ก็จะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เกิดขึ้น แล้วก็ขจัดปัดเป่า อุปสรรค ให้หายไป แล้วก็ทำให้บังเกิดความสำเร็จปลอดโปร่งราบรื่น ทันเวลาตามที่กำหนด องค์พระก็ออกมาสวยงามอย่างยิ่ง ทุกคนก็จะบอกว่า มีความงามและสร้างความเลื่อมใสศรัทธา พระพุทธศาสดาประชานาถครับ